มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับเป็นตัวเลขสูงสุดก็คือ 10 ล้านบาทต่อคนโดยเฉพาะทหารกล้าที่เสี่ยงชีวิตแล้วก็ต้องเสียชีวิตในภารกิจครั้งนี้นะครับภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยมติที่ประชุมครม.นะครับว่าเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตามที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกก็คือเห็นชอบหลักเกณฑ์ให้เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานับตั้งแต่
ค่ะ
16 กรกฎาคมจนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติทั้งนี้หากมีผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวให้หน่วยงานของรัฐรับการจัดสรรงบประมาณตามขั้นตอนต่อไปข้อที่2นะครับเห็นชอบอัตราเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบดังต่อไปนี้ครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นทหารพรานทหารตำรวจตชด.หรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะครับให้จ่ายรายละ10 ล้านบาทบาดเจ็บสาหัส1 ล้านบาทบาดเจ็บมาก 500,000 บาท ประชาชนที่เสียชีวิตและทุพพลภาพให้จ่ายรายละ8 ล้านบาทบาดเจ็บสาหัส 800,000 บาทบาดเจ็บมาก 400,000 บาทข้อที่ 3 เห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างวันที่ 16 ถึง 2 สิงหาคมนะครับจำนวน 404 ล้านบาทนะครับโดยเบิกจ่ายจากงบกลางเพื่อแก้ไขหรือว่าเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายในบางกรณีและก็เป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณะต่อไปนะครับทั้งนี้ในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องให้จัดเตรียมข้อมูลต่อไปในการเยียวยาทรัพย์สินที่มีความเสียหายพูดง่ายๆไม่ว่าจะบาดเจ็บล้มตายบ้านเรือนธุรกิจได้รับความเสียหาย
ค่ะ
จะมีการเยียวยาดูแลทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียวครับ
ถูกต้องค่ะขณะเดียวกันเรื่องของเงินเยียวยาเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกระสุนปืนใหญ่เนี่ยไปตกใส่บ้านกลางชุมชนกุดเชียงมุนแล้วส่งผลให้คุณยายวัย70 ปีเสียชีวิตคุณตาซึ่งเป็นสามีคุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือขาขาดนะคะแล้วก่อนหน้านี้คุณอโนไทยสกุลทองผู้สื่อข่าวของเราเคยลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็พูดคุยกับญาติผู้เคราะห์ร้ายมาแล้ววันนี้ไปพบกับลูกสาวของคุณตาซึ่งอพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะโดยทางพี่สมจิตโจรสา ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเปิดใจค่ะบอกว่า ไอ้เรื่องเงินเยียวยาเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะคะรัฐบาลประกาศล่าสุดเนี่ยเพราะคุณยายเสียชีวิตไม่มีเอกสารในการยืนยันตัวตนเนื่องจากคุณยายที่เสียชีวิตเขาเป็นชาวลาวคุณผู้ชม สิ่งที่ครอบครัวต้องการมากที่สุดตอนนี้คืออยากให้สถานการณ์ชายแดนกลับมาสงบเพื่อจะได้กลับบ้านแล้วก็ไปรับศพคุณยายมาประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้นค่ะ
พูด
ในส่วนของเรายังกังวลใจยังไงอยู่อีกไหมคะตอนนี้กับสถานการณ์
กังวลแต่กับยายนะจ๊ะอยากเอายายออกมาเฮ็ดตามประเพณีของไทยเฮานี่แหละจ้ะ
อืม อืม
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นได้มาอยู่นำเฮาแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น
อืม ก็คือยังไม่ได้เอาออกมาทำตามประเพณีตอนนี้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะแต่ว่าเรื่องก็แล่นแล้วเบิดแล้วจ้ะ
อืม
ถ้าแต่ว่า สงครามสงบสิเอากลับมาเฮ็ดอยู่บ้านจั่งซี้นะจ้ะ
อืม
คือของยายนี่เพิ่นก็ว่า สิช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆไปจั่งซี้จ้ะเพิ่นก็ว่า
อืม
บ่ได้ปะถิ้มดอกเพิ่นว่าช่วยค่าทำศพอิหยังแหน่นี่ค่ะ
อืม
สิให้ได้คือคนไทยเฮาก็บ่ได้เพิ่นว่า
อืม
คือยายนี่ก็บ่มีหยังนั่นจ้ะ
อืม
เอกสารเราก็บ่มีเราก็สิช่วยค่าเล็กๆน้อยๆ
คือเนื่องจากว่าคุณยายวัย 70 ปีที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีเอกสารก็คือไม่ได้มีบัตรประชาชนคนไทยเพราะคุณยายเป็นชาวลาวทางครอบครัวก็เลยไม่มั่นใจว่าในกรณีแบบนี้อย่างของคุณยายเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารหรือว่าหลักฐานยืนยันว่าเป็นคนไทยจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน8 ล้านบาทหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะให้นักข่าวไปสอบถามกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งว่ากรณีนี้เข้าข่ายหรือเปล่าแต่ดูแล้วน่าจะเข้าข่ายนะคุณยุคน
ครับเดี๋ยวรอเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ